มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการสโมสรสุขภาพเช้านี้ทาง Modern ทีวีเก้าโมงครึ่งถึง
ค่ะ
สิบโมงแล้ว
ถูกต้องและค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดต่อเราได้เช่นเคยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักออกกำลังกายกันสักครู่หนึ่ง ช่วงหน้าติดตามกันต่อกับเรื่องของคอลลาเจนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุขภาพและนี่คือช่วงขยับรับวันใหม่กับผมเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนากูลนะครับตลอดเดือนมีนาคมนี้เราจะแนะนำวิธีการออกกำลังกายสำหรับกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้นะครับกลุ่มบุคคลที่มีความจ้ำม่ำอยู่ในตัวครับมีความอ้วนหรือว่ามีน้ำหนักเกินกว่ามาตรฐานหรือใครก็แล้วแต่ครับต้องการจะเก็บหน้าท้องให้แบนราบและสวยงามหรือมีซิกแพคเรื่องอาหารนั้นคุณผู้ชมต้องสามารถจัดการเองให้ได้ครับส่วนเรื่องการออกกำลังกายเราจัดการให้แน่นอนท่าแรกในวันนี้มีชื่อว่า Reverse Sit-up เป็นยังไงไปชมกันเลยครับ และท่านี้นะครับชื่อท่าว่า reverse sit up นะครับ sit up เป็นแบบไหนเราก็ทำย้อนกลับแบบนั้นเลยนะครับจากด้านบนลงสู่ด้านล่างที่เป็นพื้นบ้างนะครับวิธีการเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับสะบัดแขนสะบัดขาผ่อนคลายก่อนปึ๊บปั๊บหมุนไหล่บิดตัวให้เรียบร้อยนะครับชันเข่าขึ้นแบบนี้ครับตามที่คุณผู้ชมถนัดนะครับต่อไปอกผายไหล่ผึ่งหลังตรงบุคลิกภาพสรีระของเราจะได้สวยงามด้วยต่อมาครับให้ประสานมือไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับทางด้านหน้าตรงเลยค่อยๆปล่อยตัวลงนะฮะ ค่อยๆครับ ระยะไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมสามารถทำได้ ใครแข็งแรงก็ลงเยอะครับแต่ไม่ให้หลังแตะพื้นครับลงขนาดไหนก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าให้เราถึงขนาดต้องเสียท่า sit up ไปอย่างเช่นถ้าลงเยอะเราต้องแบบขาลอยสั่นแบบนี้ไม่เอานะฮะเอาให้อยู่ท่า sit up ที่ถูกต้องแบบนี้ แล้วลงเท่าที่ลงได้ช้าๆตอนลงหายใจออกค่อยๆผ่อนครับ หายใจเข้า ค่อยๆผ่อนครับ จัดไปเลยครับท่านี้สิบห้าครั้งสามเซตสำหรับสุภาพบุรุษนะฮะซิกแพคคุณมาแน่นอนถ้าคุณทำทุกวันเช้าและเย็นนะครับสุภาพสตรีครับหน้าท้องคุณจะแบนราบสวยงามได้สัดส่วนแน่นอนถ้าทำทุกวันเช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับสำคัญคือการควบคุมอาหารด้วยกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับขยับรับวันใหม่ครับผม
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
แหมเอาใจแฟนๆรายการกันนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปหลายคนเรียกร้องอยากรู้เรื่องของคอลลาเจน วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมง่ายๆกติกาไม่ยากใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ก็คือกดโทรศัพท์มาเลย สี่ท่านเท่านั้น
อืม
สี่ท่านแรกที่กดมาติด
เออ
แล้วทีมงานของเรารับสาย
เออ
ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ถึง หก แปด แม่กะจะแกล้งบอกเบอร์ผิดซะหน่อย <laughs> ดันขึ้นข้างล่างเรียบร้อยถูกต้องหมดแล้ว
<laughs> เออไม่จะบอกงี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าคำถามคืออะไรบอกไม่มีแค่โทรและรับแค่นั้นแหละเออนะคะ
ครับโทรมาให้ติด สี่ ท่านตอนนี้เลยนะฮะเราไม่ได้ขาย
ค่ะ
เราแจกฟรีๆ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างล่างข้างหน้าผมนี่นะ นี่คือยี่ห้อที่คุณหมิงเขากินเองเลยนะ
เอ่อคอลลาเจน
ที่เขาบอกว่าได้ผลเลย เห็นไหมฮะ กล่องใหญ่ๆข้างหน้าที่อยู่ในกล่องเนี้นะฮะ กล่องใหญ่ๆนี้เราเอาไว้เอง คุณผู้ชมเอากล่องเล็กไป
ไม่ใช่ตา
<laughs> เราเล่นเราแจกกล่องใหญ่
เราแจกกล่องใหญ่อะโทรเข้ามาที่รายการเราค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด ถึง หก แปด แจกกันไป สี่ รางวัล สี่ ท่านด้วยกันนะคะ นี่คือของของดีๆที่มีมาฝากกัน
ครับเห็นไหมฮะ แค่ดูรายการสโมสรสุขภาพ นอกจากได้สาระความรู้ไปพัฒนาตนเอง ไปดูแลเรื่องสุขภาพ ไปออกกำลังกายตามแล้ว
ค่ะ
จะได้ของฟรีๆแบบนี้ไปทดลองใช้ด้วย
ค่ะอ่าเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
อ่า
ข้อมูลดีๆค่ะ เราก็ต้องขอขอบคุณแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รวมถึงเฟอร์นิเจอร์สวยๆจาก Home Pro ด้วยค่ะ
แล้วพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อนะครับว่าสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าโรคที่ควรจะระวังมีเรื่องอะไรกันบ้าง
อืม
วันนี้อุบไว้ก่อน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณผู้ชมต้องติดตามครับ
ค่ะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ